แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 21 มีนาคม 2567 โอนแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้รับสูงสุด 20,000 บาท ล่าสุดธ.ก.ส.โอนเงินตามโครงการไร่ละ 1,000 บาท ปีการผลิต 2566/67 เป็นรอบที่ 8 แล้วนะคะ ให้กับเกษตรกรอีก 1.5 หมื่นครัวเรือน เป็นเงินกว่า 90 ล้านบาท ซึ่งชาวนาได้รับประโยชน์ไปแล้วกว่า 4.66 ล้านครัวเรือน เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.นะคะ ได้อัปเดตว่าธ.ก.ส.ได้โอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตามโครงการสนับสนุนการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเป็นมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 เป็นรอบที่ 8 แล้วนะคะ โดยโอนเงินให้แก่เกษตรกรอีกจำนวน 1.5 หมื่นครัวเรือน เป็นเงินกว่า 90 ล้านบาทในอัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาท ทั้งนี้เป้าหมายเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า 4.68 ล้านครัวเรือน โดยธ.ก.ส.ก็ได้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงไปแล้วนะคะจำนวน 7 รอบด้วยกันรอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม 2566 รอบที่ 2 เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 รอบที่ 3 วันที่ 27 ธันวาคม 2566 รอบที่ 4 เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2567 รอบที่ 5 เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 รอบที่ 6 เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 รอบที่ 7 เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2567 และรอบที่ 8 โอนไปเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 คือวันนี้นะคะ สามารถให้ความช่วยเหลือเกษตรกรได้แล้วทั้งสิ้น 4.66 ล้านครัวเรือน เป็นเงินกว่า 53,228 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านบริการ BAAC Connect ทาง LINE BAAC Family ด้วย หรือผ่านทางเว็บไซต์ของธ.ก.ส.นะคะ อัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท โอนให้พี่น้องชาวนาแล้วรอบที่ 8 90 ล้านบาทนะคะ สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้แล้วกว่า 4.66 ล้านครัวเรือน